หลายคนสงสัย ทำไมชีวิตมีแต่ปัญหา แท้จริงแล้ว ต้นเหตุคือ ใจที่ไม่มีหลักและหนึ่งในหลักที่หายไปก็คือศีลห้า เมื่อเราไม่รักษาศีลชีวิตก็เสียศูนย์ กล่าวคือ ศีล คือกรอบป้องกันชีวิตพื้นฐานของมนุษย์ผู้เจริญ ผู้ใดรักษาศีลห้าได้ ผู้นั้นชื่อว่า เป็นมนุษย์แท้ในทางธรรม คนจำนวนมากคิดว่าศีลห้าคือข้อบังคับของศาสนา แต่แท้จริงแล้วพระพุทธเจ้าทรงสอนว่าศีลห้าคือเรื่องปกติของมนุษย์ผู้เจริญแล้ว ใครรักษาได้ผู้นั้นจึงไม่เบียดเบียนไม่ทำลาย และไม่สะสมบาปไว้กับตนเอง ข้อที่1 ปาณาติปาตาเวรมณี งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ การฆ่าสัตว์ไม่ใช่แค่ฆ่าด้วยมือ แต่รวมถึงความพอใจในการให้ผู้อื่นฆ่า พระพุทธองค์ทรงสอนว่า แม้เพียงจิตที่อยากให้สัตว์ตาย ก็ชื่อว่าผิดศีล ผู้มีเมตตาย่อมไม่เบียดเบียน ผู้ไม่ฆ่าย่อมไม่มีเวรติดตัว ชีวิตจึงเป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ผู้มีเมตตาย่อมเป็นที่รักของทั้งมนุษย์และเทวดา ข้อที่2 อทินนาทานาเวรมณี งดเว้นจากการลักทรัพย์ ลักทรัพย์ ไม่ใช่แค่ขโมย แต่รวมถึงการโกง คดโกง ฉ้อฉล หรือแม้แต่ หยิบของที่เขาไม่ได้ให้ พระองค์ตรัสว่า ทรัพย์ที่ได้มาโดยมิชอบ ย่อมเป็นภัยแก่ผู้ครอบครอง คนที่ลักของผู้อื่นจิตจะไม่สงบ เมื่อจิตไม่สงบสมาธิก็ไม่เกิด กรรมก็จะติดตัวเหมือนเงาตามตัว ความซื่อสัตย์ คือพื้นฐานของผู้หวังความเจริญ ข้อที่ 3 กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี งดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม นี่คือศีลที่รักษาหัวใจของคน การละเว้นจากการละเมิดคนรักของผู้อื่น คือการเคารพสิทธิในชีวิตคู่ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ประพฤติผิดในกาม จิตย่อมเร่าร้อนกังวล ไม่เป็นอิสระ แม้จะดูเป็นเรื่องส่วนตัว แต่ทุกความสัมพันธ์ที่ผิดจะเผาใจเหมือนองศาฟาเรนไฮต์ ไม่เว้นแม้แต่ผู้ที่คิดว่าไม่มีใครรู้ กาม คือหลุมพรางของจิตที่ยังไม่ฝึก ข้อที่ 4 มุสาวาทาเวรมณี งดเว้นจากการพูดเท็จ คำพูดคือกรรมที่เกิดขึ้นทันที คนที่พูดเท็จ แม้ได้ผลระยะสั้น แต่ต้องเสียใจระยะยาว พระพุทธองค์ตรัสไว้ชัดเจนว่าผู้พูดเท็จ ย่อมเป็นผู้ที่ไม่มีที่พึ่ง ไม่มีที่ไว้วางใจ ผู้มีศีลย่อมรักษาคำพูดเหมือนรักษาทองคำ พูดเมื่อควรพูด พูดในกาลอันควร พูดด้วยใจเมตตา และไม่พูดเพื่อหลอกลวง คำพูดที่ตรงคือธรรมะที่อยู่ในชีวิตประจำวัน ข้อที่ 5 สุราเมรัยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีงดเว้นจากของมึนเมา ของมึนเมาไม่เพียงแต่ทำให้ขาดสติ แต่ยังเปิดประตูสู่การละเมิดศีลอื่น เมื่อเมา เราจะฆ่าขโมยประพฤติผิดพูดเท็จได้ง่าย พระองค์ทรงตรัสว่าของมึนเมา คือประตูแห่งความประมาท คนที่เว้นจากสุราเมรัยได้ ย่อมรักษาจิตไว้ในทางที่ปลอดภัย และไม่ทำให้ตนหรือผู้อื่นต้องเดือดร้อน ผู้มีสติ ย่อมไม่ยอมให้สิ่งใดมาครอบงำจิต